ใต้ลงมาเนี่ยรถจกเลยเหรอออก
สวัสดีค่ะ
ใช้ยุเจ้าบ่ได้เข้ามาก่อน
พี่น้องเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พบกับช่องนนชานนท์ค่ะพี่น้อง
โดนกันเทศไปแบบจักเทศบุ
อันที่แม่
เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้วพี่น้อง
เออนั่นล่ะกดออกกดออกซ้ายมันกดออกไงอยู่ดอก
ก็รอแล้วก็ขี้ขึ้นรถดิ ยังไงนะวะ
เออมาอยู่ซอยกันเด้อ
เนี่ยอันนั้นก็ย่านติดที่กันนะถอยอยู่เลย
เป็นเรื่องการหนัก การหนักนี่
สิเอาขึ้นได้บ่ล่ะพี่น้องแนวนี้
ไม่เสียบลงไป
สิได้ไปงานน้ำเพิ่นบ่ล่ะบัดที่นี่
นี่ไม่เป๊ะๆเนาะ
โอ้ยว่าจะว่าพันได้รุ่นนี้ไว้ตัวนี้
เออเดี๋ยวหามือเป๊ะๆนะ ยัด
เอาไว้ให้ไล่ห้ารถผมลวงไปเขาที่เขาได้ตามรถจะไว้
นี่
โอ้แน่ สองสองกระทงเลยกระทงเดียวสองกระทงเลย
งานเข่าพี่น้อง <laughs> รถติดลมติดทราย
กดออกอีกกดออกลึก
นั่นคือดินทราย
อ่ะคุณคุณประสบการณ์เอายา
ๆโอ้ยกดหน่อยเลย
ฮะ คนรู้สึก
โอ้คืออยู่น่ะ
โอ้คือเว้ย
เออคือแล้วบัดนี้วังหันบ่คือวังหัน
มาหลายคนละ ที่ดินซ้ายมันกระตุ่ม
เออแม่นแล้วบัดนี้
เวอร์ไม่อยู่รถไฟพันนี่
บ่ต้องย่าน
คือเว้ย
โอ้ยคือคือคือ
บ่ บ่ต้องย่านบ่ขึ้นไอ้ยักษ์โยมผู้เดียวก็ขึ้นแล้ว
นี่อยากตันเดียวขึ้นแล้ว
โอ้ย
ได้ละขึ้นแล้วละ เอาละ แต่ต้นมาหน้ามาเทใส่ออกเลยสันว่า
ขนาดรับมาเบิดขึ้นเลยนี่
ลูกพี่มาบอกหน้ามาเทใส่ขี้ขึ้นเลย
โอ้ข้างล่างแข็งเลยเว้ย ล่างแข็งแล้ว
เอาละเอาละ
เออมาดิ
เอา
รถขึ้นร้านนี้เบอร์เด้
นั่น ขึ้นย้อนผู้นี้บ่แม่
แม่นนี่ล่ะนางสาวเวอร์นี่ล่ะ
นิ้วก้อยแตะน้อยเดี๋ยวทนตึง
นั่นโอ้ยของแท้อีหลีตัวนี้
ต้นนางเวอร์มาแล้วบ่ต้อง
<laughs>
บุ้ย
เดี๋ยวปูเด้อเอาขึ้นเด้อ
โอ้ยเบอร์ค่ะ
เอาขึ้นปูเอ้ย ขึ้นเด้อ
เฮ้ย เออ
ขึ้น
โอ้
เออ
ขึ้นขึ้น
เออ
ไปนั่น ลงมาขันครับบ่เปลี่ยนมา
ยับเลยยับแห้งเลย
เบอร์ว่าครับ
เอาไปเด้อปูเด้อ
หนึ่ง ดันยับ
เออปูเด้อปู
เฮ้ย
โอ้
เออเด้อ
ยปูเอ้ยปูเอ้ยซอยลูกซอยหลานเด้อปูเอ้ยเอ
เต็มค่ะ
อ
เอาไป
เอา
โอ้
เอ็น
หัวแม่มาเลย
ไปมาเห็นบ่
โอ้ยอีเบอร์มามาเลยถึง
นี่ข้างเดียวนะเนี่ยมืออ่ะขันสองข้างนี่
โอ้ แล้วมันขวดออก
ของแท้อีหลีเจ้าเอ้ย
มันขวดออกง่ายมันนี่ มันแข็ง ข้างล่าง
ขันสองข้างนี่ เวิร์นรูปบัดเดียว ว่ามันคุย
โอ้ โอ้
ไปไปเฝ้าไปเก็บได้ที่
บ่ได้คุยจักเม็ดบ่ใหญ่
ก็ได้คุยอัน
ขอบคุณครับ
เห็นคอยจมรถสิบแปดร้อยเจ้าจัก
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
แรงเลี้ยงนุ่นเลี้ยงตั้งตัวหนึ่ง
แรงเลี้ยงน้ำมาแรงเลี้ยงน้ำเด้อ
แม่ที่จำไว้สองคน
จำไว้ได้ไหมจำไว้เด้อ
หัวแม่กับประดับสองคน
เลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บไปงานบ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
โลหกสิบเก้า
จักโลแม่
หกสิบเก้าบ่
เจ็ดสิบนะ
เจ็ดสิบ
เสียมผู้ใด
อาวุธเตรียมหลักมาแต่แต่ทองรถบัสเอาไปขึ้นพุ่น
รถบัสผู้ใดกัน
รถบัสคันนี้
บ่รถบัสคันใด
คันนี้ครับ
ไอ้เพิ่นสิอ้อมมานี่เพิ่นเถาะ
เอ
อ่า
สิอ้อมไปไว้
อ
เออความคิด
ว่าจะอ้อมไปหันว่าจะเข้าไปหันละ
แลนไปพุ่นไว้เอาไปแล้วกัน
กะว่าจะเขาไปจอดในเต็นท์เลยล่ะ
จังจังว่าสิ
สิเอาเขาไปจอดในเต็นท์เลยวันเถาะ
เบิร์ดฉากนี่นอนจังจังละ
เรียบร้อยเลย
ก็เลยไม่ได้นอนมาเตี้ย
เรียบร้อยไปเลยอย่างหัวจะ
ฮะ
ย่างไก่ก็เก่าอีก
ขั้นนี้
เดึกเดึกไปเลยเดึกเดึก เอาน้ำไปเทใส่แล้วก็ขี้ขึ้นเลยว่าซั่นว่า
ผู้ใดว่าน้ำเทใส่
นี่เด้ยักษ์ใหญ่นี่เด้
โอ
น้ำที่ใส่มันสิแข็งเด้ดินทราย
้
แม่นมันก็ดีขึ้นเด้มันก็ออกไงอัน
บ่
เห็นบ่นี่
อืม
ฮะรถนักดนตรี
ควัดก็ควัดง่ายเห็นบ่นั่น
ข่อยก็เอาน้ำเทลงมาเนี่ย
ปาดพี่น้องเบิ่งสภาพ
ถอนเครื่องสูง จำก็เก่าที่ว่าจำก็
อีอีหยังก็อีหยังก็เกียกตม
ฮะ
อีหยังก็เกียกตม
บ่ได้เอาอันยัง เสียมมาควัดออก
เออว่า
แม่นครับบ่
เนาะ
อย่างก็
แม่นมันมันบ่มีแนวมาลองแล้ว
อีเออว่าอย่างก็
ไป
นิ้วก้อยนิ้วเดียว
เดี๋ยวแล้วไป
ผมไปหนึ่งคนที่ไป
ไปละเอาขอบคุณเพิ่น
ยังยานบ่ขึ้นไว้เพราะว่าเขาเป่าไปเก็บไว้ที่ ตัวแม่แล้วเขาไปเก็บไว้ที่
อ๋อจ้ะ
ยายก็เอิ้นเขามาผู้หญิงสอง
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะแม่ว่าสันจักสิไปงานใดบ่ล่ะติดจังสิคุ้มเอาขึ้นแต่เมื่อคืนนี่ได้แม่
อ่ะคือว่าเอิ้นคือว่าเอิ้นแม่
เอา
เพราะว่าคนไว้นอนอยู่รถจะพวกแม่สิบกว่าคนพุ่น
เพิ่นมาคุ้มเฮ็ดเห็นบ่เพิ่นเอาน้ำมาเทใส่
สิบกว่าคน พวก
โอ้
เวทีน่ะพวกแม่นอนอยู่นี่ว่าแม่ยังว่าอ้ารถนอนมาจอดอีหยังนี่ลิงมันหลาย
จ้ะ โอ
ตีจ้นมากวดอั่นรถเจ้าเต็มหนึ่งอยู่เทิง
โอ้อยู่ในป่านี่บ่แม่
แม่นอือ
ปาดมีลิงพร้อมบ่
ลิงนั่นนี่แม่นอนอยู่เทิงรถคอนวอยเมื่อคืนเพราะว่าแม่เลิกหกทุ่ม
อืม โอ้
นอนพวกผัวแม่ก็นอนเนี่ย สิบคนพุ่น ว่าสิเอิ้นบักอ้วนมาอีกผู้หนึ่งล่ะมาเห็นมันหลาย สองคนก็ขึ้น
ว่ามันสิขึ้นยากเนาะใครอยู่ขึ้นง่ายอยู่
เห็นมันก็บ่เอิ้น
ป๊าดท่านถ้าแม่นขี้ตมนี่ขึ้นบ่ได้เด้นี่เนาะ
มันสิขึ้นแล้ว มันสิขึ้นสิขึ้นเวทีแล้วมันก็ได้บ่มันบ่ทันฉันแม่สิเอิ้นเมื่อคืนนี่
พวกแม่นอนนี่แม่
อืม
แม่
ครบไปนี่พี่น้องเขาครบไปนาทีไปเจ็ดนาที
ไปไป เจ็ดสิบโลค่ะไปพักก่อน
โอ้ครับพี่น้องครับ ต้อง
ขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆเนาะ
ขอบคุณทีมงานของเราครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของแบบร่วมพลังนะครับ ร่วมพลังบึ้มนะครับพี่น้องนี่เด้อทะเบียนรถ <laughs> เด้อพี่น้อง มันเนี่ยเด้นี่บ่เนี่ยเด้ อาจจะให้สู้ได้ครับเพราะว่า มันเลิกคักพี่น้องมื้อนี้มันตก ที่แรกก็ว่ามันสิบ่ลม นะครับที่แรกว่าสิบ่ลม ว่ามันเป็นดินนาดินซื่อๆไหมพี่น้องครับ โอ้ยเอาซะจำรอเลย เดี๋ยวเวทีเขาก็เริ่มกำลัง เก็บเวทีแล้วครับผมเก็บเวทีแล้ว เดินทางครับเดินทางต่อศรีสะเกษครับหมอแรงครับพี่น้อง เดินทางต่อศรีสะเกษ นะครับครับ สุดยอด ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ ไอ้พี่ๆหลายๆคนครับ มาลุมประเดี๋ยวปึ๊บขึ้นเลยพี่น้องของแท้ครับว้าโถ ใครอยู่ครับมันเป็นขีดดินทรายเนาะ ใครมันเป็นขี้ตมนี่โอ้บ่ได้ออกง่ายละพี่น้องเนาะ เป็นขี้ดินทรายมาเลย ออกง่ายเนี่ย นะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สมีก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวพอกันพุ่นละครับหอดงานเดี๋ยวจะติด อัปเดตว่า นะครับอยู่ใส่นะครับเป็นสถานการณ์แบบไรครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ